สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้ก็จะมาพยากรณ์ดวงของชาวราศีมีนในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนี้ ท่านใดที่เกิดราศีมีนหรือลัคนาราศีมีนก็ลองเข้ามาเช็คดวงคร่าวๆนะคะว่าจะมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าดูดวงเนี่ยทำนายภาพรวมนะคะ ไม่ได้ดูดวงส่วนบุคคลนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ชาวราศีมีนในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ต้องบอกว่า ช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ยทำอะไรแล้วมันเหมือนความดีถูกอับแสงนะคะ คือความหมายก็คือเป็นช่วงที่ทำดี คนไม่เห็น คนไม่เห็นคุณงามความดีของคุณนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่มองไม่เห็น ว่าคุณทุ่มเทในสิ่งนั้น หรือคุณทำ ทำมันดีที่สุดแล้วนะคะ คือเป็นช่วงที่ทำอะไรมัก มักถูกอับแสง ความดีอับแสงนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ หรือความดีมัน มัน มันถูกบดบังนะคะ ถ้า ถ้าพูดถึงในเรื่องของงานต่างๆเนี่ยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนขยันทำงานมีความกระตือรือร้น หรือทุ่มเทแรงกายแรงใจกับงานที่คุณรับผิดชอบเนี่ย ยังใดๆก็แล้วแต่เนี่ย เป็นช่วงที่ ผู้หลักผู้ใหญ่มองไม่เห็นคุณงามความดีเพื่อนร่วมงาน มองไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ชาวราศีมีนเนี่ย ดวงชะตายังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่คุณจะเอาใจไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานมากเป็นพิเศษ ในหัวสมองคุณจะคิดเรื่องงาน ฝักใฝ่เรื่องงาน ขยันทำงานกระตือรือร้นทางการงาน มีความอดทน มีความวิริยะอุตสาหะบากบั่นในเรื่องของงานมากเป็นพิเศษ หรือจะแปลว่า ชาวราศีมีน งานคุณจะหนักจะเหนื่อยมากขึ้น ตัวคุณจะโฟกัสเรื่องงาน หรือพยายามที่จะหาช่องทางในเรื่องของการงานใหม่ๆเข้ามา เพื่อที่มันจะได้รายได้เข้ามาเพิ่ม นะคะ ดวงโชว์มาว่าคุณ คุณมีโอกาสที่จะมี ช่องกะ ช่องทางในเรื่องของการทำมาหากินใหม่ๆนะคะ โดย อาจจะมาจากความสามารถของคุณ มาจากความรู้ มาจากความ ความสามารถ ความรู้ ศักยภาพของคุณล้วนๆนะคะ คุณสามารถที่จะดึงความชอบ ดึงความถนัด ความสามารถ ศักยภาพต่างๆของคุณ นำมาใช้ในการทำมาหากินได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ดวงดาวบอกมาในลักษณะนั้นนะคะ หรือสิ่งที่คุณเคยศึกษา เคยเรียนรู้ เคย คือเคยชำนาญแล้วมันห่างหายไปนานในสิ่งสิ่งนั้นเนี่ย มันมีโอกาสที่จะนำสิ่งที่เคยถนัด นำสิ่งที่เคย ศึกษาเคยเรียนรู้มาพัฒนาต่อยอดจนทำให้สามารถที่จะมีช่องทางอาชีพหรือช่องทางรายได้อีกช่องทางหนึ่งด้วยนะคะ แต่ต้องบอกว่าช่วงนี้อย่าไปน้อยอกน้อยใจนะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ทำ ทำดีกับใครไม่ขึ้น ความดีถูกอับแสง ความดีถูกบดบังนะคะ ก็ให้โฟกัสในเรื่องของงานหรือหน้าที่ของเราเป็นหลักก็ดีที่สุดแล้วทำความเต็มความสามารถก็ดีแล้ว แม้คนอื่นจะมองไม่ดีก็ตามแต่เรารู้อยู่แก่ใจ เพราะว่าชาวราศีมีนเนี่ยคุณจะโฟกัสเรื่องงานหนัก มากๆนะคะ ถ้าคุณมีแฟนคือแฟนคือคุณก็อาจจะไม่มีเวลาให้แฟนก็ได้ ก็คือสนใจแต่งานอย่างเดียว หรือถ้าไหนที่มีแฟนเกิดลัคนาราศีมีน แฟนของคุณก็จะยุ่งในเรื่องของงานคิดในเรื่องงานเครียดเรื่องงานเป็นหลักจะเป็นในลักษณะนั้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินชาวราศีมีนเนี่ย ต้องบอกว่าดาวการเงินของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะ คือเรื่องเงินเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะผันผวนทางการเงิน นะคะคำว่าผันผวนหมายถึงว่าการเงินไม่แน่ไม่นอนเดี๋ยวมีขึ้นมีลงมีเข้ามาแล้วก็จ่ายเข้าเข้าออกออกนะคะมีเข้ามาปุ๊บเช้าเข้าเย็นออกคือเป็นในลักษณะนี้นะคะในเรื่องของการเงินค่อนข้างที่จะไม่ไม่ไม่ค่อนข้างจะผันผวนมีความแปรปรวนอยู่พอสมควรทางการเงินการทองเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะใช้จ่ายอะไรต่างๆจะซื้ออะไรจะใช้จ่ายอะไรต้องต้องรอบคอบหรือต้องไตร่ตรองให้ดีว่าสิ่งที่คุณจะ ใช้จ่ายนั้นอ่ะมันจำเป็นมากแค่ไหนนะคะเพราะว่าดวงชะตาถ้าคุณไม่รู้จักในเรื่องของการใช้เงินใช้ทองหรือไม่จักไม่รู้จักในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของเงินเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องเงินตามมาภายหลังได้นะในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี้ยนะคะ มีโอกาสที่จะมีปัญหาทางการเงินได้ละกันเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรู้จัก พอประมาณใช้พอประมาณใช้ที่จะจำเป็นในเรื่องของการเงินการทอง นะคะดวงโชว์มาในลักษณะนี้เพราะว่าการเงินค่อนข้างขี้ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวเข้าพอเข้าปุ๊บออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาสุขภาพชาวราศีมีนต้องระวังเกี่ยวกับ เกี่ยวกับสายตานะความดันไมเกรนหลอดเลือดแล้วก็กล้ามเนื้ออักเสบนะคะการนั่งทำงานนานๆต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ เกิดในเรื่องของเส้นยืดปวดหลังปวดเข่าเอ็นข้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ ของแหลมทิ่มตำอะไรอย่างงี้ด้วยเช่นกันก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะอย่านอนดึกด้วยนะคะช่วงนี้ชาวราศีมีนคุณมีโอกาสที่จะนอนดึก หรือมีเรื่องให้เครียดคิดมากนะคะคือนอนไม่หลับอ่ะก็คือทำให้พลอยนอนดึกไปด้วยนะคะ ต่อมาถ้าพูดถึงในเรื่องของการงานการงานก็อย่างที่บอกไปนะก็คือคุณจะฝักใฝ่ในเรื่องของการทำงานมาก นะคะก็เรื่องงานก็ถือว่าขยันขันแข็งในการทำงานเอาการเอาการเอางานเอาการมากทีเดียวนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของเพื่อนฝูงเนี่ยต้องระวังนะคะเพื่อนฝูงจะนำความเดือดร้อนมาให้ นะคะนำความทุกข์อกทุกข์ใจมาให้หรือเพื่อนบางคนติดต่อเข้ามาเนี่ยนำความอึดอัดใจมาให้กับดวงคุณ นะคะ เพื่อนมาขอความช่วยเหลือแต่ว่าเราก็ปฏิเสธไม่ได้อะไรเงี้ย ถ้าเราช่วยเขาแล้วก็เดือดร้อนอะไรเงี้ย เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดจะเป็นในลักษณะนั้นนะคะ ก็คือเรื่องเพื่อนเนี่ยเป็นไปได้ในเรื่องของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่หรือเพื่อนที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ถ้าติดต่อเข้ามาแล้วเนี่ยเขามาขอความช่วยเหลือเนี่ยก็ต้องปฏิเสธไปบ้างนะ ไม่งั้นเนี่ยเราจะเป็นฝ่ายที่อึดอัด คือเหมือนแบบปฏิเสธก็ไม่ได้อะไรเงี้ย ถ้าช่วยก็ไม่ได้ จะเป็นในลักษณะนั้นนะคะ คือเลิกติดต่อไปเลยแล้วกัน ห่างๆไปเลย ปฏิเสธไปเลย แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของการคบเพื่อนกลุ่มคนต่างๆ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในกลุ่มสังคมไหนเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะ เจอเขาอิจฉา เจอเขาริษยา เจอเขามองไม่ดี กลุ่มสังคมที่คุณอยู่เขามองคุณไม่ดี เขามองคุณเป็นแกะดำอย่างนี้ก็ได้ เขามองคุณไม่เอาใคร ไม่เอาเพื่อน ไม่เอาฝูง จะเป็นในลักษณะนั้นนะ แต่จริงๆคือคุณไม่อยากยุ่งเฉยๆนะคะ ก็เพื่อนเนี่ย หรือญาติพี่น้องบางคนเนี่ย ถ้ามันยุ่งแล้วมันนำความนำพาความเดือดร้อนมาให้ตัวคุณเนี่ย ก็คือเลิกยุ่งไปเลย ห่างไปเลย ติดต่อไม่ได้ไปเลยนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ เพราะดวงโชว์มาในลักษณะนั้นว่าญาติพี่น้องบางคนเพื่อนสหายมิตรสหายจะนำความทุกข์อกทุกข์ใจนำความทุกข์ร้อนนำความอึดอัดใจมาให้กับดวงคุณ ต่อมาในด้านของความรักชาวราศีมีน ช่วงนี้คู่คุณจะแข็งข้อ คนมีคู่นะ คู่คุณจะแข็งข้อกล้าต่อปากต่อคำหรือเขาเถียงคุณคุณบ่อยๆนะคะ เขากล้าต่อปากต่อคำกับคุณเถียงคุณกล้าเถียงกลับสวนกลับ เพราะฉะนั้นทำอะไรชาวราศีมีนต้องยอมคู่ให้มากๆ ไม่เช่นนั้นมีการกระทบกระทั่ง กันได้เกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็ ถ้าคน โสด คนโสดเนี่ยนะคะ เป็นช่วงที่คุณเนี่ยก็คือจะเอาใจไปฝักใฝ่ในเรื่องของการหาเงินหาทองมากกว่า แล้วก็คนโสดเนี่ยนะคะ ช่วงนี้นะคะคบหาใครต้องดูดูใจกันไปก่อนนะคะ มีโอกาสเจอคนที่เขาคือเจอรักที่ยังไม่แน่นอน เจอรักที่ยังไม่มั่นคง หรือเจอรักที่ยังไม่ไม่ใช่นะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ